สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะคะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่ความลึกลับอันน่าทึ่งจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ในบ้านเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นี่เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ กับการเดินทางไปดินแดนที่ชื่อคุ้นหูมากๆ แต่ภาพลักษณ์นี่ต่างไปเลย ทะเลทรายซาฮารานั่นเองค่ะ
อ่า แต่ไม่ใช่ซาฮาราแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ
ไม่ใช่แบบร้อนๆ แห้งๆหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาเลย มีทะเลสาบ มีแม่น้ำ แล้วก็ที่สำคัญมีคนอยู่ด้วยครับ
โห จินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่าซาฮาราเคยเป็นแบบนั้น
ใช่แล้วครับ ภาพนี้เคยเป็นจริงเมื่อหลายพันปีก่อน ในช่วงที่เรียกว่า ยุคความชื้นแฉะของแอฟริกา หรือ African Humid Period เรียกสั้นๆว่า เอ เอช พี ก็ได้ครับ
เอ เอช พี
ใช่ครับ กินเวลาคร่าวๆก็ตั้งแต่ประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปีก่อนนู้นเลย เป็นยุคที่ซาฮาราเอ่อ เปลี่ยนจากทะเลทราย กลายเป็นดินแดนที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว มีน้ำ มีชีวิตชีวา
และเรื่องที่เราจะมาแกะรอยกันวันนี้ มันน่าทึ่งกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เพราะมันมาจากงานวิจัยล่าสุดเลย
ใช่ครับ งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์เร็วๆนี้เอง ศึกษาโครงกระดูกมนุษย์อายุตั้ง เจ็ดพัน ปี
เจ็ดพัน ปี
ครับ พบในแหล่งพักพิงใต้เพิงหินชื่อว่าทาคาโครี อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของลิเบีย
แล้วมันพิเศษยังไงคะโครงกระดูกนี้
คือสิ่งที่พบเนี่ยมันอาจจะแบบว่าพลิกความเข้าใจเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษย์ในแอฟริกาเหนือไปเลยนะครับ เพราะมันชี้ไปที่สายเลือดมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เราเคยคิดว่าสาบสูญไปแล้วนะครับ
สาบสูญไปแล้ว ว้าว ฟังดูน่าตื่นเต้นมากค่ะ
ภารกิจเราวันนี้ก็คือการสำรวจเชิงลึกเนี่ยแหละครับ จะมาดูกันว่า ดี เอ็น เอ โบราณจากกระดูกอายุ เจ็ดพัน ปีเนี่ย มันซ่อนความลับอะไรไว้บ้างเกี่ยวกับคนที่เคยอยู่แบบ ค่อนข้างโดดเดี่ยวกลางซาฮาราสีเขียว
แล้วมันจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการเลี้ยงสัตว์ในแถบนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย บอกได้คำเดียวว่าน่าติดตามมากๆครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นก่อนจะไปถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ขอปูพื้นนิดนึงก่อนนะคะ เรื่องซาฮาราสีเขียวในยุค เอ เอช พี เนี่ย มันต่างจากตอนนี้มากน้อยแค่ไหนคะ ช่วยวาดภาพให้เห็นหน่อยค่ะ
โอ้โห ต่างกัน เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ อย่างที่บอกคือช่วงประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปีก่อน ซาฮาราไม่ใช่ทะเลทรายแห้งๆ แบบทุกวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นพื้นที่เปิดโล่ง คล้ายๆ ทุ่งหญ้าสวรรค์นา มีทะเลสาบใหญ่มากๆ อย่างทะเลสาบเมกะชาด เลคเมกะชาดนี่ใหญ่กว่าทะเลสาบชาดปัจจุบันหลายเท่าตัวเลยนะ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีเครือข่ายแม่น้ำลำธารไหลเชื่อมพื้นที่ต่างๆ เต็มไปหมด
แล้วแม่น้ำไนล์ล่ะคะ สายน้ำหลักเลยได้รับผลกระทบไหม
ได้รับผลกระทบเยอะเลยครับ โดยเฉพาะช่วงต้นๆของ เอ เอช พี มีหลักฐานว่าระดับน้ำในแม่น้ำไนล์สูงกว่าปัจจุบันตั้ง สามถึงห้า เมตร
สูงมาก
ใช่ครับ มันก็ทำให้น้ำท่วมใหญ่ หุบเขาไนล์บางช่วงอาจจะกลายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหนองบึงไปเลย ที่น่าแปลกคือช่วงนั้น แหล่งโบราณคดีริมแม่น้ำไนล์หลายแห่งกลับถูกทิ้งร้างไปซะงั้น
อ้าว ทำไมล่ะคะ
อาจจะเพราะมันอยู่ลำบากมั้งครับ น้ำท่วมบ่อย แต่ในทางกลับกัน พวกแม่น้ำสาขาที่ปกติจะแห้งๆ อย่างวาดีฮาวาในซูดาน กลับมีน้ำไหลตลอด กลายเป็นเส้นทางสำคัญเลย เชื่อมเข้าไปใจกลางซาฮาราได้
แสดงว่ามีคนอาศัยอยู่ในซาฮาราเขียวๆนี้จริง ๆ นะคะ มีหลักฐานอะไรยืนยันมั้งคะ
หลักฐานชัดเจนแล้วก็หลากหลายมากครับ ทั้งจากการขุดค้นทางโบราณคดีเอง เราก็เจอเครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผา ศิลปะบนผนังหินที่วาดรูปสัตว์ป่า รูปกิจกรรมต่างๆ
อ๋อ ภาพวาดบนผนังถ้ำ
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อมูลจากธรรมชาติด้วย เช่นละอองเรณูของพืชที่ไม่ควรจะอยู่ในทะเลทราย หรือตะกอนจากก้นทะเลสาบโบราณ พวกนี้ยืนยันหมดเลยครับว่ามีคนอยู่จริง
เขาใช้ชีวิตกันยังไงคะตอนนั้น
ก็ล่าสัตว์ เก็บของป่า แล้วก็ที่สำคัญคือ เริ่มมีการนำสัตว์มาเลี้ยงแล้วด้วยนะครับ ในดินแดนที่เราเห็นเป็นทะเลทรายทุกวันนี้แหละ
น่าสนใจค่ะ แต่ว่าช่วง เอ เอช พี มันยาวเป็นหมื่นปีเลย สภาพอากาศมันคงที่ตลอดไหมคะ หรือว่ามีแล้งบ้างฝนเยอะบ้าง
ไม่คงที่ครับ มีความผันผวนอยู่เรื่อยๆ มีช่วงที่แห้งแล้งลง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ระดับโลก อย่างยุคน้ำแข็ง Younger Dryas เมื่อประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย ปีก่อน
ค่ะ
หรือเหตุการณ์ แปดจุดสอง พันปี ที่อากาศเย็นลงกระทันหัน พรุ่งนี้ก็กระทบระดับน้ำในทะเลสาบ แล้วก็แน่นอนว่ากระทบการใช้ชีวิตการตั้งถิ่นฐานของคนด้วย
มีตัวอย่างไหมคะที่เห็นผลกระทบชัด
มีครับอย่างที่แหล่งฝังศพโกบิโรในไนเจอร์ พบว่าลักษณะของประชากรที่เข้ามาใช้พื้นที่มันเปลี่ยนไปหลังจากเหตุการณ์ แปดจุดสอง พันปีที่ว่านี่แหละครับ
ๆ อ๋อ แสดงว่าคนกลุ่มเดิมอาจจะย้ายออกไป แล้วมีกลุ่มใหม่เข้ามาแทน
ประมาณนั้นเลยครับ แสดงถึงการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
แล้วสวรรค์สีเขียวนี้มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปใช่ไหมคะ สุดท้ายมันก็กลับมาแห้งแล้งอีก มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันไม่ใช่แบบปึ๊บปั๊บนะครับ แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ช้าๆ เริ่มประมาณสัก หกพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อน โดยเริ่มจากทางเหนือก่อน แล้วค่อยๆ ไล่ลงมาทางใต้
ค่ะ
ฝนมันน้อยลง พืชก็น้อยลง พอพื้นดินโล่ง มันก็สะท้อนความร้อนกลับขึ้นไปบนฟ้ามากขึ้น มันก็ยิ่งทำให้เมฆฝนเกิดยากขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรที่ทำให้แห้งแล้งลงเรื่อยๆ
ผลกระทบต่อคนตอนนั้นคงหนักน่าดูนะคะ
แน่นอนครับ ประชากรน่าจะลดลงเยอะเลย คนก็ต้องปรับตัว ต้องย้ายถิ่นฐาน วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
จากเดิมที่อาจจะกึ่งกึ่งๆตั้งรกรากล่าสัตว์ เก็บของป่า ก็หันมาพึ่งการเลี้ยงสัตว์มากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตเร่ร่อนมากขึ้น เพื่อตามหาแหล่งน้ำแหล่งหญ้าที่ยังเหลืออยู่
มีหลักฐานเรื่องการเปลี่ยนไปเลี้ยงสัตว์มากขึ้นไหมคะ
มีครับ อย่างที่เทือกเขาอาคาคัสในลิเบีย หลักฐานโบราณคดีกับศิลปะบนหินนี่ชัดเลย คือเปลี่ยนจากการเน้นเลี้ยงวัว ซึ่งต้องการน้ำเยอะ มาเป็นการเลี้ยงแกะกับแพะที่มันทนแล้งได้ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงพืชพันธุ์จากป่าเป็นทุ่งหญ้าล่ะคะ มีผลอะไรอีกไหม
ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ที่เอื้อให้กลุ่มคนที่พูดภาษาบันตู ขยายตัวในช่วงเวลาต่อมา เพราะทุ่งหญ้ามันอาจจะเดินทางง่ายกว่าป่าทึบ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับภาพรวมซาฮาราสีเขียว ตอนนี้กลับมาที่จุดสนใจเราแหล่งคาคารีที่ลิเบียนะคะ มันสำคัญยังไงคะในทางโบราณคดี
ทาคารีนี่ถือเป็นแบบว่าขุมทรัพย์เลยครับ อยู่ในเทือกเขาทัตราดอาคาคัสทางตะวันตกเฉียงใต้ลิเบีย มีหลักฐานว่าคนเข้ามาใช้ที่นี่ต่อเนื่องยาวนานหลายพันปีเลยนะ
ยาวนานขนาดไหนคะ
ตั้งแต่ยุคหินเก่าตอนปลายจนถึงยุคโลหะเลยครับ พบของเยอะมากทั้งเครื่องปั่นดินเผา เครื่องมือหินหลายแบบ เครื่องจักสานจากพืช ซากพืช ซากสัตว์ที่คนกิน แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือโครงกระดูกมนุษย์เยอะมาก
เยอะเลยเหรอคะ
ครับ แล้วบางส่วนนี้สภาพดีมาก เกือบจะเป็นมัมมี่ตามธรรมชาติเลย เพราะอากาศมันแห้งจัด
โห มีโครงกระดูกด้วย แต่การจะเอา ดี เอ็น เอ โบราณออกมาจากกระดูกที่อยู่ในที่ร้อนๆ แห้งๆ แบบทะเลทรายนี่ มันยากมากๆ มากๆ เลยใช่ไหมคะ
ยากแบบสุดๆ ครับ ความร้อน ความแห้งแล้ง เวลานานๆ นี่คือศัตรูตัวฉกาจของ ดี เอ็น เอ เลย
แล้วเคยมีคนลองทำมาก่อนไหมคะ
เคยครับ มีงานวิจัยก่อนหน้านี้ปี สองพันสิบเก้า เขาพยายามสกัด ดี เอ็น เอ จากที่นี่แหละ แต่สำเร็จแค่ส่วนเล็กๆ ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ไมโทคอนเดรีย หรือ เอ็ม ที เอ็น ดี เอ
อ๋อ ที่สืบทอดทางสายแม่เท่านั้น
ใช่ครับ มันให้ข้อมูลได้จำกัดมาก เหมือนมองผ่านรูกุญแจ ก็เจอสัญญาณที่น่าสนใจนะ เป็น เอ็ม ที เอ็น ดี เอ กลุ่ม N Haplogroup N ที่เก่าแก่มากๆ แต่ก็ยังไม่เห็นภาพรวมใหญ่
แล้วงานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ล่ะคะ เขาทำลายกำแพงนี้ได้ยังไง
ๆ นี่แหละครับคือความสำเร็จครั้งสำคัญเลย ทีมวิจัยนำโดยนาดาซาเล เขาสกัดและวิเคราะห์ข้อมูลจีโนมทั้งหมด Genome Wide Data ได้สำเร็จ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ จากกระดูกอายุ เจ็ดพัน ปีเนี่ยนะ
ใช่ครับ จากโครงกระดูกผู้หญิงสองคนคือ ที เค เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ ที เค เอช ศูนย์ศูนย์เก้า อายุราวๆ เจ็ดพัน ปี การได้ข้อมูลจีโนมทั้งหมดนี่เหมือนเราเปิดอ่านหนังสือประวัติศาสตร์พันธุกรรมได้ทั้งเล่มเลย ไม่ใช่แค่อ่านบทนำเหมือน เอ็ม ที เอ็น ดี เอ
สุดยอด แต่กว่าจะได้มาคงต้องใช้เทคนิคพิเศษมากๆเลยสิคะ
แน่นอนครับ เพราะ ดี เอ็น เอ ดั้งเดิมของมนุษย์จริง ๆ ที่เหลืออยู่มันน้อยมากๆ มากๆ เลย
น้อยแค่ไหนคะ
แค่ประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์แปดห้า ถึง หนึ่งจุดสามหกสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
โห แทบไม่มีเลย
ใช่ครับ น้อยจนแทบมองไม่เห็น ทีมวิจัยต้องใช้เทคนิคพิเศษเรียกว่า การดักจับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ Capture นึกภาพเหมือนเราใช้เบ็ดชนิดพิเศษไปตกเฉพาะปลาที่เราต้องการ ท่ามกลางปลาอื่นเป็นล้านๆตัว
อ๋อ คือคัดเอาแต่ ดี เอ็น เอ มนุษย์ออกมา
ประมาณนั้นครับ เขาใช้ชุดเครื่องมือพิเศษ Twist Ancient ดี เอ็น เอ Panel กับ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ K Panel เพื่อคัดกรองแล้วก็เพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ เฉพาะตรงจุดสำคัญสำคัญบนจีโนมที่เรียกว่า เอส เอ็น พี ซึ่งมันบอกความต่างทางพันธุกรรมได้ ให้มันมีเยอะพอที่จะเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับ
แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่า ดี เอ็น เอ ที่ได้มาเป็นของคนเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อนจริง ๆ ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ของนักวิจัยปนเปื้อนเข้าไป
คำถามดีมากครับ อันนี้นักวิจัย ดี เอ็น เอ โบราณก็ให้ความสำคัญสูงสุดเลย ทีมนี้เขาก็ตรวจสอบเข้มงวดมากครับ หนึ่งคือลำดับ ดี เอ็น เอ ที่ได้มาเนี่ย มันมีรูปแบบความเสียหายที่เฉพาะตัวมากๆ
ความเสียหายแบบไหนคะ
เส้นปลายสาย ดี เอ็น เอ มันจะแตกๆ หักๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนลายเซ็นของ ดี เอ็น เอ เก่าจริง ๆ ครับ สอง คือเขาประเมินการปนเปื้อนจาก ดี เอ็น เอ ของปัจจุบัน ซึ่งพบว่าน้อยมากทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยสะท้อนพันธุกรรมคนในอดีตจริง ๆ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมาถึงไฮไลท์แล้ว ผลวิเคราะห์จีโนมทั้งหมดของสตรีชาวทาคาคอรีสองคนนี้ มันบอกอะไรเราบ้างคะ เผยความลับอะไรออกมา
พอเอาข้อมูลจีโนมของพวกเธอไปเทียบกับกลุ่มคนโบราณและปัจจุบันกลุ่มต่างๆ นะครับ โดยใช้การวิเคราะห์ที่เรียกว่า พี ซี เอ Principal Component Analysis
ค่ะ พี ซี เอ
อธิบายง่ายๆ เหมือนเราสร้างแผนที่พันธุกรรมอะครับ พลอตตำแหน่งกลุ่มคนต่างๆ ตามความเหมือนความต่างทางพันธุกรรม ผลคือชาวทาคาคอรีเนี่ยโดดเด่นออกมาเลย
โดดเด่นยังไงคะ
คือพวกเธออยู่กึ่งกึ่งกลางๆ ระหว่างกลุ่มคนแอฟริกาตะวันตกซาเฮล กับกลุ่มแอฟริกาตะวันออก แต่ก็ไม่ได้ไปซ้อนทับกับกลุ่มไหนเป็นพิเศษ เหมือนเป็นกลุ่มเฉพาะตัวของพวกเธอเองเลย
อืม น่าสนใจ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทีมวิจัยเขาประหลาดใจที่สุดคะ
คือตอนที่เจาะลึกลงไปดูสายเลือด ด้วยสถิติที่ซับซ้อนขึ้น เรียกว่า เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ Statistics เพื่อหาว่าใครคือญาติทางพันธุกรรมที่ใกล้ชิดที่สุดของชาวทาคาคอรี ปรากฏว่าไม่ใช่คนร่วมสมัยในแอฟริกาเหนือหรือใต้เลยครับ
อ้าว แล้วเป็นใครล่ะคะ
กลับกลายเป็นกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่าในแอฟริกาเหนือ ที่เก่าแก่กว่าพวกเธอมากๆเลยครับ
เก่ากว่ามากๆ เก่ากว่าขนาดไหนคะ
เก่ากว่าเป็นพันๆปีเลยครับ กลุ่มที่ใกล้ที่สุดคือกลุ่มคนจากถ้ำทาฟาราวด์ที่โมร็อกโกอายุตั้ง หมื่นห้าพัน ปี
หมื่นห้าพันปี
ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไอเบโรมอราเชียน แล้วก็ยังใกล้กับกลุ่มคนยุคหลังๆ ในโมร็อกโกอีกหลายกลุ่มด้วย ซึ่งก็แสดงว่ามันมีความต่อเนื่องทางพันธุกรรมมาจากทาฟอรัลอีกที
นี่มัน ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เชื่อมโยงกับคนที่อยู่มาก่อนตั้ง แปดพัน ปี มันบอกอะไรเราคะเนี่ย
นี่คือนัยยะสำคัญแรกเลยครับ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มาก มันบอกเราว่ามันมีประชากรมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่หยั่งรากลึกสืบทอดสายเลือดกันมานานมากๆๆในแอฟริกาเหนือ ตั้งแต่ก่อนที่ซาฮาราจะเขียวในยุค เอ เอช พี ซะอีก
ค่ะ
และชาวทาคาคอรีเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน ก็คือทายาทสายตรงของสายเลือดโบราณที่อยู่มานานขนาดนี้นี่เอง
สุดยอดเลยค่ะ แล้วความสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่อยู่ทางใต้ของซาฮาราหรือซับซาฮาราล่ะคะ เขาผสมปนเปกันบ้างไหม ในช่วงที่ซาฮารามันเขียวๆเดินทางง่าย
คำถามนี้สำคัญมากครับ และคำตอบก็น่าประหลาดใจไม่แพ้กันเลย ผลวิเคราะห์ เอฟ โฟร์ Statistics มันชี้ว่าทั้งชาวทาคาคอรี เจ็ดพัน ปีก่อน และชาวทัฟฟโรส หมื่นห้าพัน ปีก่อนเนี่ย มีความห่างทางพันธุกรรมจากกลุ่มประชากรซับซาฮาราในระดับที่พอๆกันเลยครับ
ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวสิคะ หมายความว่ายังไงนะคะ พอๆกัน
หมายความว่าแม้เวลาจะผ่านไป แปดพัน ปี แล้วซาฮาราก็เขียวขึ้นมา แต่ระดับความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมระหว่างกลุ่มเหนือ ทาคาคอรี ทัฟเฟโร กับกลุ่มใต้ซับซาฮารา มันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย
นั่นหมายความว่าถึงซาฮาราจะเขียวมีแม่น้ำมีทุ่งหญ้า แต่กลับแทบไม่มีการผสมยีนกันข้ามทะเลทรายเลยเหรอคะ ทั้งๆที่น่าจะติดต่อกันง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ นี่คือนัยสำคัญที่สองเลย มันเหมือนกับว่า ถึงแม้ประตูทางภูมิศาสตร์อากาศมันจะเปิดกว้างขึ้น แต่ในทางพันธุกรรม การผสมผสานระหว่างเหนือกับใต้มันน้อยมากๆ
ค่ะ
ซาฮาราถึงจะเขียว ก็ยังทำหน้าที่เหมือนตัวกรองหรืออุปสรรคใหญ่ ๆ ที่กั้นการไหลของยีนอยู่ดี ซึ่งอาจจะช่วยอธิบายรากของความแตกต่างทางพันธุกรรม ที่เราเห็นในปัจจุบันได้ส่วนหนึ่ง
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มีนักวิจัยคนสำคัญในงานนี้ชื่อโยฮันเนส คราวเซ่ใช่ไหมคะ เขาให้ความเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเก่าแก่ ความโดดเดี่ยวนี้ไม่ด้วย
ใช่ครับ คุณคราวเซ่นี่เขาเปรียบเทียบจีโนมของชาวทาคาโครีว่าเกือบจะเหมือนฟอสซิลมีชีวิต almost like living fossils เลยทีเดียว
ฟอสซิลมีชีวิต
ครับ เขาถึงกับบอกว่าถ้ามีคนบอกผมว่าจีโนมพวกนี้อายุ สี่หมื่น ปี ผมก็คงเชื่อ คือมันเน้นเลยว่าสายเลือดนี้มันเก่าแก่ แล้วก็แยกตัวออกมาจากสายอื่นๆ นานมากจริง ๆ จนแปลกใจที่ยังเหลือรอดมาถึง เจ็ดพัน ปีก่อนได้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ แล้วถ้าเทียบกับแผนผังตระกูลมนุษย์ทั้งหมดล่ะคะ สายเลือดทาคาคอเรนี่เขาแยกออกมาตอนไหน
จากแบบจำลองที่ซับซ้อน Admixture Graph มันแสดงภาพที่น่าสนใจครับ คือสายเลือดทาคาคอเรนีเนี่ยเขาแยกสายออกมาจากบรรพบุรุษร่วมกับกลุ่มประชากรซับซาฮารันอื่น ๆ ในช่วงเวลาที่ใกล้ ๆ กับการอพยพครั้งใหญ่ออกจากแอฟริกา out of Africa ของมนุษย์เรานี่แหละ
อ๋อ ช่วงไล่ๆกัน
ครับ แต่จุดสำคัญคือพวกเขาแยกสายหลังจากที่บรรพบุรุษของมนุษย์โมตา ที่เป็นโครงกระดูกอายุ สี่พันห้าร้อย ปีจากอิธิโอเปีย เขาแยกสายออกไปก่อนแล้ว
ค่ะ
นี่เลยเป็นเหมือนกิ่งก้านใหม่ของวงวานมนุษย์ในแอฟริกาเหนือ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยจริง ๆ ครับ
เหลือเชื่อมากๆค่ะ กับสายเลือดที่เก่าแก่โดดเดี่ยวขนาดนี้ ทีนี้มันมีอีกปริศนาหนึ่งค่ะ คือเรื่องการเลี้ยงสัตว์
ครับผม
เรารู้ว่าการเลี้ยงสัตว์อย่างพวกแพะ แกะ วัวเนี่ย มันมีต้นกำเนิดนอกแอฟริกาใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแถวตะวันออกกลาง
ใช่ครับ ยูเรเชีย เอเชียแถบนั้นกันหลักเลย มีแค่ลาที่อาจจะเริ่มเลี้ยงในแอฟริกา
ค่ะ แล้วชาวทาคาคอรีที่ดูจะโดดเดี่ยวทางพันธุกรรมขนาดนี้ เขาไปรับเอาวิถีชีวิตแบบใหม่คือการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเข้ามาได้ยังไงคะ
นั่นคือคำถามใหญ่ต่อมาเลยครับ มีหลักฐานว่าการเลี้ยงสัตว์มันเริ่มแพร่เข้ามาถึงตอนกลางของซาฮาราประมาณ แปดพันสามร้อย ปีก่อน ซึ่งก็น่าจะมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านไซนายหรือทะเลแดง
แล้วมันมาถึงทาคาคอรีที่อยู่ลึกเข้ามาได้ยังไง หรือว่าจะมีกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์จากตะวันออกกลางหรือเลวันไทน์อพยพเข้ามาเยอะๆ แล้วมาแต่งงานผสมปนเปกับคนท้องถิ่นคะ
นั่นก็เป็นเอ่อสมมติฐานหนึ่งที่เป็นไปได้ครับ แต่พอไปดู ดี เอ็น เอ ของชาวทาคาคารีจริง ๆ มันให้คำตอบที่ต่างออกไปเลย
ต่างยังไงคะ
ผลวิเคราะห์พบว่าพวกเขามีเชื้อสายที่มาจากประชากรยุคหินใหม่ ในแถบเลเวนไทน์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเกษตรกรรมการเลี้ยงสัตว์นอกแอฟริกาเนี่ยน้อยมากๆครับ
น้อยมากนี่คือแค่ไหนคะ
แค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ โห น้อยมาก ถ้าเทียบกับการที่เขารับเอาการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่เข้ามาเลยนะคะ
แล้วตัวเลขน้อยนิดนี้มันบอกอะไรเราคะ
นี่แหละครับคือนัยยะสำคัญที่ สาม แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย ตัวเลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิดเนี่ยมันชี้ว่าการแพร่กระจายของการเลี้ยงสัตว์มาสู่กลุ่มทาคาคอรีไม่น่าจะเกิดจากการอพยพครั้งใหญ่ของคนกลุ่มใหม่จากเลวันไทน์เข้ามาแทนที่หรือผสมปนเปกันแบบขนาดใหญ่
ครับ
แต่น่าจะเกิดผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม cultural diffusion มากกว่า
การแพร่กระจายทางวัฒนธรรม หมายถึงยังไงคะ คือแลกเปลี่ยนความรู้
ใช่ครับ คือการแลกเปลี่ยนความรู้ วิธีการเลี้ยงสัตว์ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนตัวสัตว์กัน ระหว่างกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆกัน โดยที่คนกลุ่มเดิมอ่ะยังคงเป็นประชากรหลัก ไม่ได้ถูกแทนที่ด้วยคนกลุ่มใหม่
อ๋อ เหมือนกับว่าชาวทาคาคอนี่เรียนรู้แล้วก็รับเอาเทคโนโลยี หรือวิธีปฏิบัติใหม่ ๆ นี้มาปรับใช้เอง ถูกต้องครับ มากกว่าที่จะถูกกลืนโดยคนที่นำมันเข้ามา ซึ่งแนวคิดนี้มันก็ไปสอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดีที่แหล่งทาคาคอรีเองด้วยนะ ที่มันแสดงให้เห็นความต่อเนื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการค่อยๆ ปรากฏขึ้นของหลักฐานการเลี้ยงสัตว์
น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าความคิดเทคโนโลยีมันเดินทางได้ไกลกว่ายีนในกรณีนี้นะคะ ทีนี้ขอวกกลับมาเรื่อง ดี เอ็น เอ อีกนิดนึงค่ะ มีประเด็นเรื่องมนุษย์เนียนเดอร์ทัลด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวข้องกับชาวทาคาคอรีนี่ยังไงคะ
เกี่ยวข้องและน่าสนใจมากครับ เรารู้กันดีว่าประชากรนอกทวีปแอฟริกาทุกคน ปัจจุบันนี้มียีนนีแอนเดอร์ทัลผสมอยู่เล็กน้อย ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุด สามหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ จากการผสมพันธุ์กันนานมาแล้ว
ใช่ครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่แอฟริกาเหนือ ชาวทัฟฟิฟราวที่เก่าแก่ สิบห้าพัน ปีก่อนนั้น เขาก็มี ดี เอ็น เอ นีแอนเดอร์ทัลอยู่บ้าง ประมาณครึ่งหนึ่งของคนนอกแอฟริกา คือราวๆ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วชาวทาคาคอรีของเราล่ะคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ ชาวทาคาคอรีมี ดี เอ็น เอ นีแอนเดอร์ทัลน้อยมาก
น้อยกว่าอีกเหรอคะ
แค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น น้อยกว่าชาวเลเวนไทน์ยุคหินใหม่เป็น สิบ เท่าเลย แต่จุดสำคัญคือ
คืออะไรคะ
คือไอ้ปริมาณน้อยนิดแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ยังคงมากกว่ากลุ่มประชากรซับซาฮารันทั้งในอดีตและปัจจุบันอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับ ซึ่งกลุ่มหลังเนี่ยแทบจะไม่มี ดี เอ็น เอ เนียนเดอร์ทัลปนอยู่เลย
ว้าว แล้ว ดี เอ็น เอ Neanderthal ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิดนี้ มันมาจากไหนล่ะคะ ในเมื่อบรรพบุรุษสายตรงเขาอยู่ในแอฟริกามาตลอด
คำอธิบายที่แบบว่าสมเหตุสมผลที่สุด มันเชื่อมกลับไปที่บรรพบุรุษจากเลเวนไทน์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่แหละครับ
อ๋อ ที่ผสมเข้ามาน้อยๆ นั่นเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่ากลุ่มชาวเลเวนไทน์เอง เขาก็มี ดี เอ็น เอ เนียนเดอร์ทัลอยู่แล้วในระดับหนึ่ง การผสมเข้ามาแม้จะแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันก็น่าจะพอที่จะถ่ายทอด ดี เอ็น เอ นีแอนเดอร์ทัลในระดับต่ำๆ แค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เนี้ยเข้ามาสู่ชาวทาคาคอรีได้
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นร่องรอยจางๆ ที่ติดมากับการผสมเล็กๆ น้อยๆ นั่นเอง ทีนี้การค้นพบสายเลือดทาคาโครีที่เก่าแก่มากๆ และโดดเดี่ยวเนี้ย มันยังส่งผลกระทบต่อความเข้าใจที่เรามีต่อกลุ่มคนโบราณกลุ่มอื่นด้วยอย่างชาวทาฟูรอลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการเอ่อปรับโมเดลความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับบรรพบุรุษของชาวทาฟูรอลหรือกลุ่มวัฒนธรรมไอเบโรมอเรเชียนไปเลย
ปรับไปยังไงคะ โมเดลเดิมเขาว่ายังไง
โมเดลเดิมเคยเสนอว่า ชาวทาฟูรอลเนี่ยน่าจะเกิดการผสมกันระหว่างกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่าในเลวันไทน์ที่เรียกว่าชาวนาทูเฟียน กับบรรพบุรุษกลุ่มหนึ่งจากซับซาฮาราแอฟริกา ที่เราไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นใคร
ค่ะ มีส่วนผสมจากเลวันไทน์กับส่วนผสมจากใต้ซาฮารา
ใช่ครับ แต่พอเรามีข้อมูลจีโนมของทาคาโครี ซึ่งเป็นสายเลือดแอฟริกาเหนือโบราณแท้ๆเข้ามาในสมการ
ค่ะ
แบบจำลองใหม่เลยเสนอว่า บรรพบุรุษชาวทอฟูราวอาจจะเป็นการผสมกันระหว่างกลุ่มที่เกี่ยวกับนาทูเฟียนจากเลวันไทน์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์กับกลุ่มที่เกี่ยวกับสายเลือดทาคาโครีนี่แหละ อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เคยคิดว่าเป็นซับซาฮาราลึกลับในตัวชาวทาฟาเราจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นสายเลือดแอฟริกาเหนือโบราณที่เก่าแก่และโดดเดี่ยวอย่างทาคาคารีที่เราเพิ่งเจอนี่เอง
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ มันเหมือนการเติมช่องว่างแล้วก็เขียนประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของคนในแอฟริกาเหนือยุคโบราณขึ้นมาใหม่ ให้เห็นภาพที่มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ฟังมาทั้งหมดนี้ทั้งเรื่องซาฮาราสีเขียว การค้นพบสุดยอด ดี เอ็น เอ สายเลือดปริศนา การแพร่กระจายของการเลี้ยงสัตว์แบบวัฒนธรรมนำร่อง ร่องรอยเนียนเดนทัลจางๆ แล้วก็การปรับความเข้าใจเรื่องชาวทาฟาเรา สรุปแล้ว ทั้งหมดนี้มันมีความหมายสำคัญยังไงบ้างคะ ช่วยกลั่นออกมาเป็นหัวใจสำคัญให้หน่อยค่ะ
ครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่เราค้นพบหลักฐานของสายเลือดมนุษย์แอฟริกาเหนือสายหนึ่ง ที่เขาแยกตัวออกไป แล้วก็ดำรงอยู่อย่างค่อนข้างโดดเดี่ยวเป็นเวลานานมากๆ นับหมื่นปีเลยนะ
ค่ะ
รอดชีวิตผ่านยุคน้ำแข็งมาได้ แล้วก็ปรากฏตัวให้เราเห็นอีกครั้งในฐานะผู้คนยุคโฮโลซีนตอนกลาง กลางซาฮาราสีเขียวเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน มันเหมือนเราได้เปิดหน้าต่างไปเห็นอดีตที่ลึกลับมากๆของทวีปนี้เลยครับ
แล้วบทเรียนสำคัญที่เราได้จากการแกะรอยเรื่องนี้ล่ะคะ
บทเรียนสำคัญมีหลายข้อเลยครับ ข้อแรกคือ การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเนี่ย มันแพร่เข้ามาในภูมิภาคนี้ โดยผ่านการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเป็นหลัก ไม่ใช่การแทนที่ประชากรเดิมแบบหมดจด
ค่ะ แสดงว่าคนโบราณเขาเรียนรู้ปรับตัว
ใช่ครับ ข้อ สอง คือแม้ซาฮาราจะเคยเขียว แต่ก็ยังคงเป็นพรมแดนทางพันธุกรรมที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ดี มันจำกัดการผสมกันระหว่างเหนือกับใต้
อืม
ข้อ สาม เราต้องเขียนประวัติศาสตร์ประชากรของแอฟริกาเหนือกันใหม่เลย โดยเฉพาะความเข้าใจเกี่ยวกับบรรพบุรุษของกลุ่มวัฒนธรรมเก่าแก่อย่างไอเบโรมอเรเชียนที่อาจจะมีรากส่วนหนึ่งมาจากสายเลือดโบราณที่เราเพิ่งเจอนี่แหละครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญกับคนฟังยังไงคะ ทำไมเรื่องเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อนถึงยังน่าสนใจในปัจจุบัน
มันแสดงให้เห็นพลังอันน่าทึ่งของวิทยาศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ โบราณเนี่ย มันช่วยให้เราไขปริศนาในอดีตที่เราไม่เคยคิดว่าจะหาคำตอบได้เลย
ค่ะ
มันเปิดเผยบทที่ขาดหายไปของประวัติศาสตร์มนุษย์ ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ระหว่างอากาศที่เปลี่ยน วัฒนธรรมที่ปรับตัว แล้วก็พันธุกรรมที่สืบทอดกันมา มันท้าทายเรื่องเล่าเดิมๆ ง่าย ๆ ที่เราเคยเชื่อ
ทำให้เราเห็นว่าอดีตซับซ้อนกว่าที่คิด
ถูกต้องครับ แล้วก็กระตุ้นให้เราตระหนักว่า อดีตมันเต็มไปด้วยความหลากหลาย ความซับซ้อน แล้วก็เรื่องราวที่ไม่คาดฝัน รอให้เราไปค้นพบอยู่เสมอครับ
เป็นการสำรวจเชิงลึกที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เปิดโลกทัศน์จริง ๆ ค่ะ แต่ก่อนจะหมดเวลาอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยค่ะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
ในเมื่อสายเลือดมนุษย์โบราณอย่างทาคาโครีเนี่ย เขาสามารถดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วก็สืบทอดกันมาได้นานขนาดนี้ แม้แต่ในช่วงที่ซาฮารามันเขียว ซึ่งน่าจะติดต่อกันง่ายกว่าตอนนี้เยอะ มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วในมุมอื่น ๆ ของทวีปแอฟริกาที่กว้างใหญ่และหลากหลายมาก ๆ เนี่ย อาจจะยังมีกระเป๋า หรือพื้นที่หลบซ่อนของความหลากหลายทางพันธุกรรมมนุษย์โบราณกลุ่มอื่น ๆ ที่ยังไม่ถูกค้นพบ รอวันที่จะเปิดเผยตัวตนออกมาอีกหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ ครับ ความกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ความผันผวนทางสภาพแวดล้อมของแอฟริกาตลอดหลายแสนปีที่ผ่านมาเนี่ย มันแทบจะรับประกันได้เลยครับว่ายังมีเรื่องราวอีกเยอะมากเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเราที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นทราย ใต้ชั้นดินหรือในถ้ำลึกๆ ที่รอการค้นพบอยู่
ค่ะ
แล้วแต่ละการค้นพบก็อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปอีกครั้ง เหมือนอย่างที่ทาคาโครีทำในวันนี้แหละครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ